น้องคะสวัสดีค่ะหมีนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะเกิดอีหยังขึ้น มีคุณตาวัย 60 up ได้มอบสิ่งนี้ให้อายสกุณพรอยู่หน้าเวที จนอายสกุณพรถึงกับชะงักเลยทีเดียวพี่น้องคะโอ้โห ถือว่าเป็นข่าวสำหรับวันนี้เลยก็ว่าได้เนาะที่แบบว่าคุณตาวัย 60 มอบสิ่งนี้ให้อายสกุณพรพี่น้องเอ้ยหลายท่านหลายคนนะคะสิเห็นไปแล้วเนาะแต่บางคนบางท่านยังไม่เห็นก็สามารถไปดูได้ มาดูได้สำหรับช่องนี้เลยพี่น้องคะสิเว้าสู่ฟังในเรื่องเล่าโมเมนต์ที่น่ารักมาก ๆเลยนะคะสำหรับเป็นคุณตาไม่รู้อายุพี่น้องคะน่าจะ60 up แล้วเนาะสำหรับคุณตาท่านนี้ก็คือเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเออเนี่ย เราดูเราได้มาเห็นได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งข้อเตือนสติในคลิปในรูปๆนี้เลยก็ว่าได้เนาะก็คือเป็นการที่เรื่องราวที่ไปทำการแสดงโชว์อยู่ ประมาณบ่กี่มื้อดอกพี่น้องคะไปทำการแสดงโชว์แล้วทีนี้มีคุณตาท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นได้มอบสิ่งนี้ให้อาสุนพรก็คือบักย่อมพี่น้องคะบักย่อมใส่ถุงมาพร้อมกับพริกเกลือนั่นเองพี่น้องอาสุนพรถึงกับแบบรีบลงไปเอาแล้วก็ขอบคุณแล้วก็แบบเหมือนกับว่ายังไงล่ะตกใจชะงักแบบอุ้ยคุณตาเอานี่มาให้ นี่แหละพี่น้องคะบอกถึงว่า FC เนาะ FC มีเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะอายุเท่าใด FC อาสุนพรคือมีโอ้โห นับไปเลยพี่น้องคะแต่อายุ 10 ปี 9 ปี 8 ปี จนฮอดอายุหลักเลข7 70 80 60จังซี่พี่น้องเนี่ย FC เยอะมากๆเลย แล้วแฟนคลับแต่ละคนก็ดีกับน้องซะเหลือเกินฮักแพงอีหลาคือลูกหลานเจ้าของแท้ๆเลยพี่น้องคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปนะคะที่แฟนคลับเพิ่นได้ถ่ายลงเนาะก็คือเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณตา เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเอาแสงก่อนพี่น้องคะเป็นช่วงคลิปเวลาที่คุณตานี่ค่ะพี่น้องคะถือบักย่อมพี่น้องเอ้ยเนี่ย ถือบักย่อมไปให้อีหลาไอสุนพรเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยคุณตาเนี่ยดูมีอายุมากแล้วนะพี่น้องคะเนี่ยเพิ่นก็ยังแบบว่ายังแบบเอาของมาให้อีหลายังมาเบิ่งอีหลานะคะ พี่น้องถึงโมเมนต์ที่แบบอือหือเนี่ยแล้วอีหลากับทีนี้ค่ะพี่น้องคะถือถุงบักยมเนี่ยค่ะ ที่คุณตาเอาให้เนาะเนี่ยโอ้ยโมเมนต์ที่น่ารักเลยแล้วก็อายสุนพรเนาะก็น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มีแคปชั่นนะคะ จากพี่พิยาพรนะบอกว่ารางวัลน้ำใจ อันนี้คืออ่านแล้วแบบ เออ เพิ่นบอกว่าดีๆแห้งๆเลยว่า รางวัลน้ำใจไม่ใช่แค่เงินก็มีความสุขแล้ว นั่นเองพี่น้อง เพิ่นบอกว่ารางวัลน้ำใจไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือทองที่มีค่ามากมาย ที่จะมอบให้สำหรับอีหลา สิ่งที่แม่ปู่ย่าตายายมอบให้มันคือคุณค่าทางจิตใจอีหลามากๆ เอ็นดูคุณตา ถือถุงมะยมพร้อมพริกเกลือถุงใหญ่มามอบให้อีหลา อีหลาก็รีบยกมือไหว้ แล้วก็ขอบคุณคุณตาทันที เป็นภาพที่เห็นแล้วปลื้มใจจริงๆ พี่น้องคะอีหลี ถ้าใครเห็นโมเมนต์นี้ภาพนี้แล้วรู้สึกแบบว่าปลื้มใจเหมือนกันไหมสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันกับเฮาได้พี่น้องคะแล้วสิไปตอบคอมเมนต์จากแฟนคลับเนาะแล้วคือเนี่ยรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าเป็นที่น่ารักแฮงพี่น้องคะเราเห็นแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณตาเนาะที่เพิ่นอายุมากแล้วเพิ่นก็ยังแบบ มาดูอีหลามาให้กำลังใจอีหลาอยู่หน้าเวทีหน้าฮ้าน พร้อมกับมีสิ่งของที่มอบให้อาจจะแบบเล็กน้อย อาจจะไม่ใช่เงินทองที่มีคุณค่ามากมาย แต่ว่าทางจิตใจน่ะล้นหลามให้พี่น้องคะทางจิตใจคือล้นหลามมากจนทะลุออกมาเลยก็ว่าได้ เนี่ยรู้สึกว่าสิ่งของแต่ละสิ่งของนั้นเราให้ด้วยใจผู้รับเพิ่นก็ดีใจนั่นเองพี่น้องคะรู้สึกดีใจรู้สึกอุ่นใจว่าสิ่งของที่เพิ่นเอาให้มันมีค่านี่แหละพี่น้องคะลางคนเนาะก็อยากแบบว่าอยากหา มาลัยไปอีหลาเด้แต่ไม่มีงบเนี่ยให้อะไรอีหลาก็รับเบิดซุอย่างพี่น้องคะ ไม่มีแบบว่าหนูไม่เอาค่ะวันนี้หนูไม่กินหนูไม่ชอบไม่มีพี่น้องรับอะไรใครให้อะไรก็รับก็ขอบคุณก็ไหว้นี่แหละถึงแบบเป็น ศิลปินเป็นแบบว่ายังไงล่ะเป็นคนแบบสร้างความม่วนความซื่นให้แม่ๆหน้าเวทีทางโลกออนไลน์ทางกลุ่มปิดได้อย่างแบบว่าเพิ่นติดอีหลาหนึบเลย แต่ที่สำคัญคือแบบหลง หลงมากเลยพี่น้องคะและก็ขอบคุณคุณตาเนาะที่ได้เอามะยมมาให้อีหลาอายสุนพรเนี่ย รู้สึกว่า คุณค่าทางจิตใจคือล้นหลามมากๆ แล้วเนี่ยคุณตาไปให้รับรองว่าคุณตาต้องแบบว่าเพิ่นก็เสียว่ารู้สึกปลื้มใจเนาะรู้สึกปลื้มใจรู้สึกซาบซึ้งแน่นอนเลย ที่เพิ่นเอาไปให้อีหลาอยู่หน้าเวทีถึงจะไม่มีมูลค่าแต่ก็แบบมีมูลค่าทางจิตใจอย่างมากๆเลยนั่นเองนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเปิดคอมเมนต์นะคะสำหรับแฟนคลับแต่ละคนที่ได้ถ่ายลงพี่น้อง ที่ได้เอามาคอมเมนต์เอามาพูดคุยกันเนาะในกลุ่มเนาะลางคนก็ว่าน่ารักค่ะคุณตาน่ารักมากเลย เอามะยมพริกเกลือมาฝากอีหลาพร้อม คุณตาน่ารักมากเลยเลยค่ะ คุณตาให้มะยมเป็นสิริมงคลกับชีวิตคู่หนูนะคะ ไปไหนมาไหนคนจะได้นิยมชอบหนูค่ะเอ้ยพี่น้องคะเนี่ย เป็นคอมเมนต์ที่ดีมาก สาวคำพลอยเพิ่งได้อ่านเป็นครั้งแรกพี่น้องคะคุณตาให้มะยมเป็นสิริมงคลกับหนูนะคะ ไปไหนมาไหนคนจะนิยมได้ชอบหนูค่ะ คนจะได้นิยมได้ชอบหนูค่ะ พี่น้องคะเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่ากดไลค์ให้เลย กดใจให้เลย เป็นคอมเมนต์ที่ พี่น้องสื่อความหมายได้ดีมากๆเลยเนาะให้มะยมไป แล้วอีหลาจะได้มีคนนิยม คนชอบ คนแบบว่า ยังไงล่ะ คนนิยมชื่นชอบอีหล่าอย่างล้นหลามอย่างมากมายนั่นเองเนาะ โอ้โห แฟนคลับเพิ่นพูดได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือพี่รุ่งนภานั่นเองก็คือแบบ โอ้ย พูดได้ดีมากๆ แล้วก็ลางคนก็ว่าถุงคุณตาน่ารักจัง ถุงเบ้อเร่อเลย เอามาให้อีหล่า อีหล่าชอบกินของเปรี้ยวค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย นี่ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่แบบ อื้อหือ ต้องออกมาเว้าพี่น้องคะ บ่เว้าบ่ได้ถึงเรื่องราวนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นเนาะ เราเห็นเราอยากออกมาพูดให้พี่น้องแฟนคลับได้ฟังกันว่า เรื่องราวแต่เรื่องราวของอีหล่าคือมีเยอะมากเลยทีเดียว แล้วแต่ละเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆแหละ แล้ววันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่ดีในเรื่องหนึ่งเลยเนาะ สำหรับคุณตาได้เอามะยมนะคะ มาให้อีหล่าหน้าฮ้านหน้าเวที แล้วก็อีหล่าก็คือแบบดีใจนะคะ พี่น้องคะ ดีใจแล้วก็แบบว่าตื้นตันใจตื่นเต้นนำแหละที่แบบแฟนคลับเพิ่นให้มะยมนะคะ พี่น้องคะ ส่วนมากกะเพิ่นก็สิให้เงิน ให้ทิป ให้มาลัย ให้ของเล่น ให้ของอันนี้ไปจั่งซี้พี่น้องคะ แต่ว่าส่วนน้อยเนาะ ไม่ค่อยเห็นเลยก็ว่าได้เนาะ ส่วนน้อยอาจจะแบบให้ของที่แบบว่านำบ้านๆ นำพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะ หาได้ตามแบบนำบ้าน เนี่ยก็คือเนี่ย คือจั่งบักยมนี่แหละ ลางคนเนี่ย ถ้าเบิ่งพี่น้องคะ ยามบักม่วงออกเนี่ย เพิ่นสิเอาบักม่วงมาให้อีหล่ามาต้อนจั่งซี้นะพี่น้องคะ ถึงเรื่องราว ถึงแฟนคลับที่เพิ่นเอาของมาตอกมาต้อนอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ วันนี้ก็เป็นมาบอกถึงโมเมนต์ที่น่ารักนะคะ สำหรับคุณตาและน้องอายสุนพรนะคะ ขอให้แบบว่าคุณตาเนาะ ขอให้แบบร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็คอยดูอีหล่า คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์อีหล่าตลอดไปนะ แล้วก็ขอให้อายสุรพรก็คือช่วงนี้ก็คือขอให้เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ให้คนรักคนเมตตาหลายๆเด้ออีหล่าเด้อ นี่แหละ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ